สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะขอรับก็เนื่องด้วยว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าสุง นะครับซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าสุงในช่วงงานกฐินประจำปีสองห้าหกห้า พ่อพราหมณ์ก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องนะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันมีของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าสุง นะเป็นประธานนะฮะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโชนะครับสุวิชโย นะหลักๆเมื่อก่อนก็จะนิมนต์สองวัดแต่ตอนหลังมานี่ก็นิมนต์เพิ่มอีกวัดหนึ่งก็เนื่องจากว่าเป็นพระที่ ดีนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยา อันนั้นก็คือพระที่สามารถกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ได้ นะครับเนื่องจากว่ายุคนี้เนี่ยเรื่องของภัยสงครามก็ดีเรื่องของภัย ที่เกี่ยวกับ เรื่องของโรคระบาดก็ดีเรื่องภัยพิบัติก็ดีเนี่ยจะทวีความรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นอย่างมากอย่างที่เราประสบพบเจอเจอแล้วก็เห็นกันอยู่ <laughs> ทุกทุกวี่ทุกวันนั่นแหละนะครับ นี่พระเครื่องในยุคนี้เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆองค์เนี่ยสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านสั่งมาให้ทำพระที่จะต้องป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้แล้วก็ทำพระที่ป้องกันโรคระบาดป้องกันพิษภัยของภูตผีปีศาจนะครับป้องกัน ในโรคเกี่ยวกับเรื่องยุคโรคหาลงโลกนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า ในช่วงเกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็พระเครื่องในวันนี้ก็เป็นพระเครื่องที่พ่อพราหมณ์นิมนต์มาเป็นกรณีพิเศษก็คือเป็นพระเครื่องของ สมบัติพ่อนะครับของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยแห่งวัดพุทธโมกพลารามนะครับซึ่ง เป็นพระเครื่องที่เข้ากับยุคกับสมัยนี้ที่สุดนะครับนั่นก็คือเป็นพระเครื่องสมบัติพ่อ นะครับพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องที่ ดีที่เลิศที่สุดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโชแห่งวัดพุทธโมกพลารามนะฮะซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ ดังของจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็เป็นลูกหลานของหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงนะฮะอย่างเงี้ยแล้วท่านก็เลยได้ทำพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่ต้องการเอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยได้รับมือเกี่ยวกับเรื่องของภัยสงครามรับมือเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติภัยโรคระบาดหรือภัยอันตรายทั้งหลายใดๆที่จะเกิดมีขึ้นนะฮะ กับโลกใบนี้นะสืบต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ก็เลยชื่อว่าพระสมบัติพ่อนะฮะ พระสมบัติพ่อเนี่ยจริงๆที่ชื่อว่าสมบัติพ่อเนี่ยเนื่องจากว่า ส่วนผสมขององค์พระเนี่ย จะมีหลังคาศาลาสิบสองไร่ของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงครับซึ่งท่านเคยขอผลิตขอพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานมาตั้งแต่หลวงพ่อสมัยยังมีชีวิตอยู่นะครับเนื่องจากว่า พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเนี่ย หลวงพ่อท่านจะใช้ ศาลา นะฮะสิบสองไร่วัดท่าซุงเนี่ยในการที่จะเป่ายันเกราะเพชรนะในการที่จะทำพิธีสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เยอะแยะมากมายหลายพิธีผ่านมาหลายสิบปีนะฮะด้วยเหตุดังนี้ท่านก็เลยทำ ท่านก็เลย มีการบูรณะ ศาลาสิบสองไร่ก็คือหลังคารั่วหลังคาแตกมั่งอะไรมั่งผ่านไปตามกาลเวลา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เลยได้มอบให้กับพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านก็เลยได้มอบ หลังคากระเบื้องนะฮะที่แตกๆของศาลาสิบสองไร่ในสมัยนั้นนะให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิทชโยแห่ง วัด พุทธโมกพลารามจังหวัดสกลนครนะฮะหลวงพ่อท่านบอกอาพ่อให้ ต่อไปเดี๋ยวภายภาคหน้าให้เธอเอาไปทำพระ เอาไว้แจกพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลายเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะฮะ พระชื่อนี้รุ่นนี้ก็เลยชื่อว่าพระ สมบัติพ่อนะครับ นี่นะฮะพระสมบัติพ่อนี่มีส่วนผสมแบบค่อนข้างที่จะพิสดารมากมายนะฮะมีทั้งกระเบื้องศาลาสิบสองไร่มีทั้งแร่ไหลคำมีทั้งแร่น้ำโขง นะฮะมีทั้งนอไดโนเสาร์แล้วก็มีทั้ง พลอยปัญญานะฮะแล้วก็มีมวลสาร ที่ท่านเจ้าคุณวัดประยุรวงศาวาสนี่ท่านได้เป็นพระสหธรรมิกกันท่านมอบให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนมาถึง เก้าพัน ชนิดนะฮะท่านเก็บมาตลอดทั้งชีวิต เอามาประจุใส่ในพระรุ่นนี้ทั้งหมดนะฮะนี่นะฮะ ชื่อว่าพระสมบัติพ่อนะฮะพระสมบัติพ่อเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นรูปนะฮะเป็นรูปขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะพระศรีสักยมุนี นะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวพ่อพราหมณ์แกะได้ไหมเนี่ย ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะฮะนี่นะฮะ ให้พ่อพราหมณ์แกะให้ดูนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระศรีสักยมุนีนะฮะซึ่งเป็น องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานั่นแหละนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะฮะ นั่งนะครับประทับนั่งนะฮะเต็มองค์นะครับผม พระรุ่นนี้จึงมีความพิเศษและมีความสำคัญเนื่องในการพุทธาภิเษกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ได้พุทธาภิเษกแบบแค่แป๊บๆนะฮะพุทธาภิเษกทั้งคืนนะแล้วการพุทธาภิเษกในครั้งนั้นนี่ก็ ท่าน ท่านจุดเทียนนะฮะเทียนที่มีความสูงถึง หนึ่งจุดสอง เมตรเนี่ย ก็คือเทียนเนี่ยหมดไปเลยนะฮะในในพิธีในพิธีนั้นนะในพิธีนั้นนะฮะเพราะว่าท่านบอกว่า สมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยหลวงพ่อท่านได้นิมนต์มาทั่วทั้ง หมายถึงว่าพระองค์มีมีกี่พระองค์มีกี่พระองค์ผ่านมาแล้วกี่กับผ่านมาแล้วกี่ยุคกี่สมัย พระพระพุทธองค์พระองค์ใดพอที่จะเมตตามาสนับสนุนสงเคราะห์ลูกหลานได้ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนนะฮะท่านได้ นิมนต์อัญเชิญอาราธนาบารมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้ มากมายเป็นกรณีพิเศษนะฮะสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็มีพระอรหันต์นะฮะอันมีพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุดนะฮะแล้วก็ท้าวมหาพรหมนะฮะแล้วก็มหาเทพมหาเทวีอันมีท่านปู่พระอินทร์แล้วก็พ่อครูปู่ครูท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์เป็นที่สุดนะฮะท่านบอกว่า ท่านบอกว่าทั้งสมเด็จพ่อเสร็จก็พระอรหันต์พระอรหันต์เสร็จก็ พรหมพรหมเสร็จก็มหาเทพมหาเทวีเสร็จก็เทพเทวดานางฟ้า นะฮะที่มาประจุพลังให้นะฮะในพระรุ่นนี้ พระรุ่นนี้เนี่ยพระท่านบอกว่า พุทธคุณเนี่ยไม่มีประมาณแล้วแต่ว่าลูกหลานจะอธิษฐานใช้อธิษฐานขอ แต่ที่ท่านให้แบบเด่นๆแล้วให้ฉับพลันทันด่วนแล้วให้ได้แน่ๆคือให้ได้ให้สองอย่าง หนึ่งก็คือเรื่องการ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรังสีนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยจากภูตผีปีศาจ นะฮะสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนะฮะแล้วก็ให้เรื่องของการมีโชคมีลาภ พระนี้จึงชื่อว่าพระสมบัติพ่อฮะ นี่นะครับดังนั้นก็ ราคาเบาๆด้วยราคาไม่แรงนะฮะถ้าท่านใดอยากจะนิมนต์อยากจะได้ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ในการบูรณะโบสถ์ทองคำร่วมกันนะฮะก็แอดไลน์มาสอบถามหลังไมค์ได้ครับ ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะครับ M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ